สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ ก็อย่างที่เห็นนะมี มา4เหรียญ บวกกับ อีก1เหรียญ ที่ ก็ไม่ทราบว่า เป็นพระอะไรนะครับเดี๋ยวยังไงฝากดูกันนิดนึงแต่4เหรียญใหญ่ๆที่เห็นก็คือเป็น หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นะครับ เท่าที่ผมดูด้วยตาเปล่าก็จะเห็นข้างบนนั้นเนี่ยเป็นเหรียญเสมาเล็กข้างบนจะเป็นประทับไว้เป็นปี 2507 นะครับเดี๋ยวดูเหรียญสีดำ ที่เข้ากรอบไว้ก่อนเลย นะครับ รายละเอียดข้างใน ดูอะไรไม่ได้เลยนะแกะไม่ได้นะครับ ก็ให้มาแบบนี้เลย ข้างหลังด้านบน นะครับเขียนว่า ดอนยายหอม ข้างล่างก็เป็นคำว่าหลวงพ่อเงินตรงกลางก็เป็นยันเดี๋ยวลองดูด้วย เลนส์ หลวง พ่อเงิน ไฟมันสะท้อนอ่ะเนาะ ดอนยายหอม นะครับแต่ด้านหน้าเนี่ย ก็เห็นหน้าหลวงพ่อนะครับแต่ว่าด้านบนไม่เห็นเพราะว่าเข้า กรอบ หุ้มไว้ เป็นลมดำน่าจะเป็นลมดำรุ่นอะไรก็ ใครมีรายละเอียดเนี่ยแล้ว ได้มาพบคลิปอันนี้ก็มา พูดคุย อธิบายให้ฟังหน่อย อ้าวเห็นนะฮะ เลนมัวแล้วอ๋อเดี๋ยวโฟกัสไม่ได้ นะครับประมาณนี้สำหรับเหรียญแรก เห็นหน้าหลวงพ่อชัดๆคลิปนี้อาจจะยาวกว่าเดิมหน่อยนึงปกติจะไม่ประมาณ5นาที น่าจะรุ่นเดียวกันหมด ครับอันนี้น่าจะเป็น เหมือนกัน แต่ เหรียญเนี่ยเป็น ทองแดงหรือเปล่า ครับข้างบนเป็น อันนี้ไม่ได้เข้ากรอบเพราะฉะนั้นก็จะ ดูง่ายๆใสๆ ดอนยายหอมชัดๆด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ย2507 เข้าใจว่าเหรียญแรกเมื่อสักครู่ก็คงจะ เหมือนกันเพียงแต่ต่างกันที่น่าจะเป็นเงินรมดำ ถัดมา อันนี้ดูเป็น ทองแดงแต่ดูเหมือนแข็งแรงกว่าเหรียญที่สองเมื่อกี้เนี่ย 2507เริ่มเป็นเขียวๆแล้ว ข้างหลัง แต่เหรียญสุดท้ายนี่สิครับ เป็นลักษณะก็เป็นเหมือนข้างหลังเหมือนกัน เห็นไหมฮะ ดอนยายหอม หลวงพ่อเงิน แต่ด้านหน้าของเหรียญเสมาเนี่ย ข้างบน ไม่มีปี บอก เห็นไหมครับเป็น ลายสลักเฉยๆ คอมเมนต์หน่อยนะครับ ว่าเหรียญนี้เนี่ย ยังไง อันนี้คือหลวงพ่อเงินทั้ง4เหรียญนะครับ ส่วนเหรียญที่เป็น อีกเหรียญหนึ่งที่ เขากลัดมาพร้อมกับเข็มกลัดเนี่ย เจ้าของเขาก็ ไม่ได้บอก แต่ก็เอามาให้ช่วยดูหน่อย วนขคืออะไร นะครับเหรียญเล็กมากนะครับ ด้านหลังด้านหน้า ก็ แนะนำนิดนึงนะฮะแต่ละเหรียญแต่ละเหรียญ คิดว่าเป็นยังไง ก็ นิยมไหม ราคา เช่ากันอย่างไรนะครับแต่เจ้าของก็ไม่มีเจตนาที่ จะ ให้เช่านะครับแค่ อยากเอามาให้หาดูกัน ในคลิป ที่ถ้าคนดูก็อาจจะไม่ค่อยพบ ไม่เจ้าของคงไม่หลายคนคงไม่ค่อยนำมา ทำเป็นคลิป นะครับโอเคนะคลิปนี้7 นาที8 นาทีแล้ว ก็ฝากด้วยครับ ก็ดูแล้วก็คอมเมนต์ รายละเอียด ใครมีความรู้มีความเชี่ยวชาญก็ พิมพ์ กันมาให้อ่านเล็กๆน้อยๆนะครับขอบคุณครับ